อ๋อสวัสดีค่ะทุกคน วันนี้มาอัปเดตน้องกันเนาะ น้องแมวของเราอายุ หนึ่งเดือนกับสี่วันแล้วอ่ะ ยี่สิบสี่ มีนาเราทำคลอดเขาเนาะ ยี่สิบสี่มีนาทำคลอด พร้อมกับนั่งภาวนา ขอให้ น้องแตงโมรอด แต่สุดท้ายแล้วน้องก็ไปเป็นนางฟ้าบนสวรรค์ละ ลูกแมวของเรา อายุหนึ่งเดือนกับสี่วันแล้ว โตมากเลยค่ะ ตอนนี้เริ่มวิ่งเล่น วิ่งเล่นได้ละ แล้วก็กำลังฝึกให้น้องใช้กระบะทรายอยู่ ใช้ทราย ให้อึให้ฉี่ในทราย ได้สามตัวละ อีกตัวหนึ่งยังไม่ประสบความสำเร็จเลย เอาเข้ากระบะทรายแล้วกระโดดหนีทันที ก็ต้องฝึกกันต่อไปอ่ะรู้สึกว่าเขาจะได้มุม สบายแล้ว เอาเมื่อกี้วิ่งเล่นอยู่แล้วตอนนี้กำลังจะหลับแล้ว อืมจะหลับแล้วดูสิ เฮ้ยตัวนึงหลับไปแล้วนุ่น อืม สบายใช่ไหมลูก มีเพิ่งซักผ้ามาใหม่เนี่ย นอนหลับสบายใช่ไหมล่ะ นุ่มนิ่มนุ่ม ผ้านุ่มๆ โอเค อ่ะอันนี้เขากำลังทำความสะอาดตัวเอง ทำความสะอาดตัวเอง เลียตัวเองใหญ่เลย ค่ะแล้วก็เรามาค่อยมาอัปเดต การเจริญเติบโตของน้องต่อไปเนาะ เออ มีอีกเรื่องหนึ่งน้องเขาเริ่มกินอาหารเม็ดแล้วค่ะ อาหารเม็ดของคุณแม่นะ ก็ไปแอบกินกัน ประจำ ก็กินเริ่มกินอาหารเม็ดแล้ว อีกหน่อยก็คงจะหย่านมแล้วน้องก็จะได้ย้ายบ้าน ไปอยู่ บ้านคุณน้าคุณป้า ของพี่ Puyfay โอเค คลิปนี้บ๊ายบาย ทำความสะอาดใหญ่เลย ใหญ่ใหญ่เลย เมียว เมียว อ้าวตื่นด้วยเมียว จ้า นอนซะ บ๊ายบาย คุณนายลูก